โอ้โห ทีมจากอเมริกาใต้โคตรโหดเลย นัดล่าสุดฟลาเมงโก้นะครับเอาชนะเชลซีไป สามหนึ่ง ซึ่งเกมนี้โคตรเดือดเลย แล้วครึ่งหลังในเชลซีเหลือ สิบ คน เนื่องจากนิโคลัสแจ็คสันโดนใบแดงไล่ออก ถูกเปลี่ยนตัวลงมาลงเล่นได้สี่ทีโดนใบแดงไล่ออกเลยครับ ซึ่งเกมนี้จริงๆเป็นฝั่งเชลซีนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากเปโดเนโต สุดท้ายครึ่งหลังมาได้บูโน่เอลิเก้ของฟลาเมงโก้ตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง ฟลาเมงโก้ก็ได้ดานิโลขึ้นนำ สองหนึ่ง สุดท้ายพอเชลซีเหลือ สิบ คน โอ้โหฟลาเมงโก้เล่นง่ายเลยยิงประตูปิดกล่องที่ สามหนึ่ง จากวอลเลยานก็กลายเป็นฟลาเมงโก้คว้าชัยไปนะครับทำให้ทัพฟลาเมงโก้ครับคว้าไป หก แต้ม ตอนนี้การันตีเข้าสู่รอบหกทีมแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนเชลซีนะครับมีอยู่ สาม แต้มเท่าเดิมนะครับแล้วนัดหน้าต้องชนะหรือเสมอห้ามแพ้นะครับไม่งั้นนี่จอดแค่รอบแบ่งกลุ่มแน่นอน โอ้โห แล้วเกมเมื่อคืนนี้นะครับนิโคลัสแจ็คสันนะครับ โอ้โห โดนแฟนบอลเชลซีทัวร์ลงยับเลยว่า เฮ้ย มึงเล่นอะไรวะ ลงมาไม่ถึง ห้า ทีมึงเข้าบอลแบบนั้นได้ยังไง ส่วนผลคู่อื่นก็มีบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เอาชนะโบคาจูเนียร์ไป สองหนึ่ง นะครับ คว้า หก แต้มการันตีเข้าสู่รอบ หก ทีมแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเบนฟิก้านะครับถล่มโอ๊กแลนด์ซิตี้ หกศูนย์ นะครับ โอ้โห สงสารโอ๊กแลนด์ซิตี้ชิบหายเลยนะครับ นัดก่อนโดนไป สิบศูนย์ นัดนี้โดนไป หกศูนย์ นะครับ แล้วนัดหน้าเจอโบคาจูเนียร์อีก อ่ะ มาดูกันว่าสุดท้ายแล้วโอ๊กแลนด์จะเก็บชัยได้ไหม แล้วถ้าเก็บชัยไม่ได้จะโดนยิงไปกี่ลูกกันนะครับ อ่ะ รอตามกันนะครับ